นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็ เดินทางล่อนเล่พเนจรครับ คาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับว่าคาถาบางคาถาจะสามารถช่วยป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้และคาถาบางคาถาจะสร้างศีลสติและก็สมาธิได้ครับ ก็ถ้าใครมีความทุกข์หรืออะไรยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูครับผม คลิปคลิปนี้ผม ถ่ายคลิปอยู่ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ก็ข้างหน้าผมนี้ก็จะเป็น ที่วางอยู่ข้างบนก็จะเป็นพระธรรมนูญครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไทยก็ขึ้นอยู่ที่พระธรรมนูญครับกฎหมายใช้บังคับคนในประเทศ แล้วก็ กฎหมายช่วยควบคุมคนในประเทศครับ ก็แค่เราจงทำดีจงทำดีก็โอเคแล้วครับผมครับ ก็กับสภาวะบ้านเมืองของเราก็ตอนนี้โควิด สิบเก้า ในบ้านเราก็คลีนแล้วครับผมไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศครับ แล้วก็มีเฉพาะผู้ติดเชื้อที่กลับมาจากเมืองนอกที่กักตัวอยู่ใน state quarantine ครับเพื่อทำให้ clean เราก็ต้องให้กักตัวใน state quarantine สิบสี่ วัน เพื่อดูว่าใครที่เอาไปตรวจคัดกรองแล้วมีเชื้อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรวจดูถ้ามีเชื้อก็นำไป รักษาแล้วก็ หายก็ปล่อยกลับบ้านครับเพราะว่าหายหายออกไปเรื่อยๆจน จะใกล้จะหมดแล้วอะไรประมาณนี้ก็ลองดูครับ ก็ดูแลตัวเองการพกเจลแอลกอฮอล์พกแมส ปิดจะปากไว้แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็ ไม่มีปัญหาครับป้องกันไว้ก่อน แค่ป้องกันมันก็รู้สึกดีรู้สึกปลอดภัยแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูครับผม ครับส่วนคลิปคลิปนี้ผมก็จะเล่าภาคต่อครับเป็นภาคต่อกับคดีของน้องชมพู่ครับผม ก็มันมีภาคต่อตั้งแต่ตอนที่ เป็น ข่าวดังข้ามคืนที่แม่น้องชมพู่เนี่ย ได้ ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวลุงพลครับ ตัวลุงพลนายชัยพลวิภาเนี่ยลุงเขยของน้องชมพู่ ที่ แม่น้องชมพู่ตั้ง ข้อพิรุธให้กับลุงพล และกลายเป็นว่าลุงพลก็มาโต้คืนอะไรประมาณนี้ อ่าเอาง่ายๆครับ คลิป ที่แล้วอ่ะผมพูดถึงเรื่องแม่น้องชมพู่ ตั้งข้อสงสัยในพิรุธของลุงพล ทีนี้ กลายเป็นว่าตัวลุงพลเองเนี่ย ตั้งข้อสงสัยไปที่ครอบครัวของ แม่น้องชมพู่ครับ เอาง่ายๆ คือตั้งข้อสงสัยไปที่ครอบครัวแม่น้องชมพู่ ไม่ว่า ประเด็นเนี้ย ลุงพลเนี่ย บอกว่าเอาง่ายๆครับ ลุงพลเนี่ยให้ข้อสงสัยไปอย่างนี้ครับ เราก็ต้องมองสองมุมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ ผมได้พูดถึงเรื่องแม่น้องชมพู่ตั้งข้อสงสัยกับลุงพลครับ คลิปคลิปนี้ ลุงพลก็ตั้งข้อสงสัยไปกับครอบครัวแม่น้องชมพู่ก็คือข้อพิรุธนะครับ พิรุธเป็นอย่างนี้ครับลุงพลบอกว่า ตอนงานศพเนี่ย ทำไมพ่อกับแม่ไม่ไป ล้างหน้าศพของน้องชมพู่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความผิดปกติเนี่ย คือ พ่อกับแม่เนี่ย ทำไมรู้สึก ไม่รู้สึกเสียใจกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เคสง่ายๆครับ ลุงพลบอกว่า ตอนขึ้นไปเนี่ย บนภูเหล็กไฟเนี่ย คนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพ่อกับแม่ ไม่ ขึ้นไปดู ที่ ตอนพบรองเท้าน้องทำไมไม่มีขึ้นไป ครับไม่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอะไรประมาณนี้ ก็ ข้อพิรุธเนี่ย มันเป็นการตอบโต้โดยแม่น้องชมพู่ตั้งข้อสงสัยลุงพลมาแล้วลุงพลก็เลยตอบโต้เกี่ยวกับ แม่น้องชมพู่กลับไปอะไรประมาณนี้ กับ เคสง่ายๆครับ คิดดูว่า ตัวลุงพลเอง ก็ต้องออกมาคือ แก้ต่างให้กับตัวเองนะครับเพราะว่าเขาตั้งข้อสงสัยมาลุงพลก็ต้องมาตอบข้อพิรุธที่มันเกิดขึ้นส่วนลุงพลตั้งข้อสงสัยไปหาแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่ก็ต้องมาตอบข้อพิรุธที่ลุงพล ตั้งข้อสงสัย ให้มาอะไรประมาณนี้ครับ และคิดง่ายๆครับ เคสเคสนี้ ลุงพลก็ ย้อนถามกลับไปเหมือนกันเอาง่ายๆลุงพลย้อนถามกลับไปกับ ครอบครัวของ แม่น้องชมพู่เหมือนกันกับหนึ่งตอนที่ตัว คือร่างน้องชมพู่เนี่ยทำไมจะต้อง จะต้อง รีบ รีบฌาปนกิจหรืออะไรยังไงรอบแรกก็คือรีบฌาปนกิจ แล้วก็ รอบที่สองเนี่ย คือ เป็นเคสที่ว่า ทำไมพ่อกับแม่เนี่ย ไม่ดำเนินการเป็นคนเอาร่างน้องเนี่ย ไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ทำไมกลายเป็นว่า เป็นเคสที่ ต้องให้ลุงพลไปคิดง่ายๆครับ และกระเป๋าวันที่เกิดที่พบร่างน้องชมพู่เนี่ยกระเป๋าทำไมพ่อแม่เนี่ยเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้า เหมือนรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ นานแล้วแทนที่จะเตรียมเป็นหยูกเป็นยาเหมือนที่ลุงพลบอกแทนที่จะเตรียมเป็นหยูกยาแต่กลับเตรียมเป็นเสื้อผ้า เหมือนรู้ว่าไม่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้แล้วก็เตรียมนมเตรียมอะไรต่างๆเตรียมลิ้นจี่อะไรต่างๆแล้วก็ คือ เอาง่ายๆครับ เคสเคสนี้ลุงพลโยนข้อสงสัยกลับมาได้ มันเรื่องปกติแต่ทำไมต้อง รีบฌาปนกิจศพ แล้วก็แทนที่จะเก็บศพไว้เพื่อผ่าพิสูจน์ก่อนลุงบอกว่าให้ไปผ่าพิสูจน์ คือผ่าพิสูจน์เพื่อจะหา เพื่อจะหานิติวิทยาศาสตร์ แต่กลับกลายเป็นว่า รีบ จะรีบเหมือนจะฌาปนกิจ แล้วก็ทำไมถึงได้ เผาเสื้อผ้าตามไปอ่าเผาเสื้อผ้า คือหรือว่าเสื้อ เสื้อกล้ามสีขาวเนี่ยเก็บมาแล้วก็เอาไปเผาอะไรประมาณเนี้ยคือคนก็ไปมองคือลุงพลก็ต้องตั้งข้อสงสัยโยนโยนกลับไปหาครอบครัวน้องชมพู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ คิดง่ายๆครับ เคสข้อสงสัยเนี่ย ทุกคนเนี่ย ตั้งข้อสงสัยได้อย่างลุงพลก็มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยกับครอบครัวน้องชมพู่อะไรประมาณนี้ เพราะว่า ทางแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ได้มาตั้งข้อสงสัยที่ตัวลุงพล ทีนี้ลุงพลก็ต้องโยนคำถามนี้ กลับมาหาแม่น้องชมพู่เพราะว่าตัวเขาเองเป็นเป้า อ่าเป็นเป้าอะไรประมาณนี้ แต่เคสเคสอย่างเคสเคสเนี้ยครับ มันมองได้ง่าย ๆว่าการที่ลุงพลน่ะ รู้สึกรักน้องชมพู่มากก็คือเป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละฮะ คิดง่ายๆว่า ตัวลุงพลเองเนี่ย ก็อาจจะบริสุทธิ์ใจ แต่การตั้งข้อสงสัยของ แม่น้องชมพู่นี่ตั้งครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยตั้งข้อสงสัยมาทั้งพ่อกับแม่เนี่ย ตั้งข้อสงสัยมา ลุงพลก็สามารถตั้งข้อสงสัยกลับไปหาครอบครัวได้เหมือนกันเพราะว่าทุกคนอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุครับพื้นที่เกิดเหตุหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมจังหวัด มุกดาหาร ก็เหตุการณ์อย่างเงี้ยคิดได้ง่ายๆว่า ตัวลุงพลเนี่ย จะต้องหาข้อพิสูจน์และก็แก้ต่างให้กับตัวเอง ครอบครัวน้องชมพู่ พ่อกับแม่ก็ต้องหา หาข้อมูลเนี่ยมาแก้ต่างให้กับตัวเอง เคสเนี้ยเหมือนป้าแตนพูดว่าทางตำรวจถามย้อนกลับป้าแตนไปว่า สงสัยในตัวพ่อกับแม่น้องชมพู่ไหมอะไรประมาณนี้ตำรวจโยนคำถามนี้ไปหาป้าแตน กับลุงพลแต่ป้าแตนกับลุงพลเนี่ย ก็ไม่มีทางที่คิดจะคิดกับน้องกับอะไรได้ป้าแตนเป็นคนบอกเอง อ่าแล้วก็ลุงพลก็ ไม่มีทางคิดกับครอบครัว ดังนั้นคือข้อพิรุธตรงนี้ ลุงพลก็เอาข้อพิรุธต่างๆเนี่ย โยนกลับไปหาครอบครัวน้องชมพู่ เพราะว่าลุงพลก็ต้อง ถามย้อนกลับไปได้เพราะว่าก็ต้องแก้ต่างให้กับตัวเองครับมันเรื่องปกติอะไรประมาณนี้แล้วก็เคสง่ายๆครับ รายการโหนกระแสเนี่ย ลงไปหาทั้ง ทั้งตัว ครอบครัวลุงพล แล้วก็ ไปหาครอบครัวแม่น้องชมพู่ แต่คิดง่ายๆครับ พิรุธที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ครอบครัวแม่น้องชมพู่เนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า ข้อพิรุธตรงนี้ มีพิรุธมากกว่าครอบครัวลุงพลเพราะว่าทำไมเขา เขาถึงไม่ ไม่อยากจะพบลุงพล ลุงพลนี่สบายเขายินดีจะไปนั่งคุยกับครอบครัวแม่น้องชมพู่แต่ทำไมครอบครัวแม่น้องชมพู่เนี่ยถึง ได้ ไม่อยากพบลุงพลอะไรประมาณนี้ คือคนเรามันประสานกันได้แต่ทำไมสุดท้าย แม่น้องชมพู่ถึงได้ตั้งเป้าข้อสงสัยลุงพลทั้งๆที่ เอาง่ายๆครับคิดสูตรง่ายๆมันต้องรอหลักฐาน จากเจ้าที่ตำรวจรอหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์รอเหตุเชื่อมโยง อะไรต่างๆไม่ใช่ไปฟังจากข่าว หรือเอาง่ายๆการกลบเกลื่อนเรื่องของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรหรือเปล่า ถึงได้กลบเกลื่อนและก็โยนมาให้ลุงพล อ่า เอาง่ายๆคิดง่ายๆว่า ตัวลุงพลเองเนี่ยเขาอธิบายว่า ตัวเขาเองเนี่ยไปออกรายการเขาก็ไม่ได้พูดว่า เขาอ่าสงสัยตัว ตัวแอมแต่เขาบอกว่าแอมมันคือ แอมนี่คือ พิษณุพรที่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆกับแม่น้องชมพู่เอาง่ายๆครับ คนที่ออกตัวบางทีอาจจะไม่ใช่คน ที่ กระทำผิดอ่า อย่าง แม่น้องชมพู่เนี่ยก็มีสิทธิ์ออกตัวครับ ลุงพลก็มีสิทธิ์ออกตัว มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่คิดง่ายๆว่า แต่ละคนเนี่ย ก็ต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันด้วยว่า คือบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องเป็นไปตาม พยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่ครับ อย่าง เอาง่ายๆว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็ต้องนำหลักฐานที่เพียงพอครับ กับหลักฐานที่เพียงพอมาเพื่อจะหาตัวผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ คิดง่ายๆครับ เจ้าที่ตำรวจก็ต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เขาไม่เปิดเผยโดยเอาง่ายๆครับ นิติวิทยาศาสตร์บางตัวเจ้าที่ตำรวจไม่เปิดเผยให้กับนักข่าวได้รู้ เพราะว่า เหตุเชื่อมโยงที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่ถึงตัวผู้กระทำผิด เพราะว่ามันมีพยาน ที่ยืนยัน ไทม์ไลน์เวลาไม่ตรงกัน บางพยานก็ยืนยันว่าเจอเวลานี้บางพยานก็ยืนยันว่าเจอเวลานี้ คิดง่ายๆครับ ข้อสังเกตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่า มองอีกมุมหนึ่งก็คือลุงพลไปออกรายการโหนกระแส กระแสมันตีกลับมาหาครอบครัวน้องชมพู่เพราะว่าลุงพลอธิบายอธิบายเกี่ยวกับตัวเขาว่าไทม์ไลน์เวลาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเอาง่ายๆครับ ตอนวันเกิดเหตุเนี่ยอย่างเคสที่ว่า ไปบนวัดถ้ำภูผาแอกแล้ว คนไปถามพระ พระพระเขาไม่ได้พูดวันนั้นนี่ฮะเขาก็แค่ว่าเอาลุงพลรู้เรื่องชมพู่หายแล้วนี่อะไรประมาณเนี้ยคือการที่พูดคนเราไปพูดแบบว่าคือพูดไม่ไม่ไม่ใช่ว่านักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วคือเขาพูดว่าอาจจะพูดว่าเออมันรู้ทีหลังแล้วก็ได้หรือไม่ใช่รู้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นข้อพิรุธที่ว่า ตัวนี้ที่แม่น้องชมพู่เอามาเป็นข้อพิรุธลุงพลเหมือนกันตัวนี้ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่า เอ้า ทำไมพระพูดเหมือนว่าลุงพลรู้ก่อนหรือว่าลุงพลบอกพระแล้วอะไรประมาณนี้ว่ารู้น้องชมพู่หายรู้ก่อนได้ยังไงทั้งๆที่ยังไม่มีใครโทรแจ้งอะไรประมาณนี้ คิดเคสง่ายๆครับ ว่า คนเราบางคนเขายังไม่ถามเขาอาจจะพูด ไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งข้อสังเกตหรือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่าอาจพูดว่าอาจจะรู้รู้แล้วเหตุการณ์ข้างหลังก็ได้มันไม่ได้เป็นข้อพิรุธได้ง่ายๆแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ากระแสสังคมเนี่ย ย้อนกลับไปหาครอบครัวแม่น้องชมพู่ กลายเป็นว่า ข้อพิรุธที่มันเกิดขึ้น กับลุงพลที่แม่น้องชมพู่โยนมาให้ลุงพล ลุงพลถามย้อนกลับ กลับกลายเป็นว่าการตอบของ แม่น้องชมพู่เนี่ยกำกวมอะไรประมาณนี้ครับ เราต้องตามเคสของคดีให้ดีนะครับว่าการตอบอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นไทม์ไลน์แนวทางที่ที่ดี ว่า คือเรายิ่งกว่านักสืบโคนันแล้วครับตอนนี้เราก็รู้รูปคดีว่ามันเป็นยังไงแต่ผมว่าตำรวจก็เหมือนที่เขาออกข่าวมาครับตำรวจมีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์แต่ไม่เปิดเผยเพราะว่าข้อมูลที่พี่หนุ่มกรรชัยเอามาที่รายการโหนกระแสบอกว่า เขายังไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่างเพราะว่ามันอยู่ในสำนวนเขาจะรอเขาจะรอเอาออกอนุมัติหมายจับครับผมอ่ามันขึ้นอยู่ในสำนวน ยังไงเราก็ต้องตามกันต่อครับกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกไปจากบ้าน สี่วันเนี่ยเป็นคดีที่เป็นปริศนาครับ ยังไงก็ตามตัว ผู้ต้องสงสัยหรือ คนกระทำผิดเนี่ย ต้องตามมาให้ได้ครับผม เดี๋ยวภาคต่อของคดีน้องชมพู่ผมจะไปต่อในคลิปหน้าครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ